ส่วนบูธที่พลาดไม่ได้ในงานนะครับ เป็นบูธของ Nissan Figaro โดย TNK Garage เราจะไปดูกันครับคนกำลังเยอะมาก มีแมสคอตด้วย ผมดึงตัวตะกิดออกมาได้แล้วนะครับ ถ่ายรูปแต่กับสาวๆอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวผมถามก่อนหนึ่งเมื่อเช้าพี่กิตได้ลงแข่งละเป็นยังไงฮะ
ครับ อ๋อก็
ใส่เต็มใส่เต็ม
มันครับ ใส่เต็ม
ใส่เต็ม
ทำไมถึงใส่เต็มรู้ป่ะ
ทำไมครับ
จะได้รู้ไง Figaro มันใช้งานได้จริง ใช่ไหม
ในสนามแข่งนี่
ไม่งั้นเดี๋ยวเหลือซื้อไปบอกมันใช้งานได้จริงไหม
ใช่
นี่ขับให้ดูแล้ววันนี้
ครับโอ้โหสุดจริง
เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มนะครับจากในสนามเลยนะฮะว่าเป็นยังไง
ใช่ สุดจริงครับ
ครับ
ไม่มีใครยอมใครผมบอกเลย
ใช่ปีนี้เราตั้งใจทำนะครับอยากให้ สมาชิก Figaro Club นะครับทุกๆคนนะครับตรงนี้ผมทำเพื่อ Figaro Club